สวัสดีค่ะ พบกับน้องแอป W Used Car กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะแอมมีรถสุดหรู Luxury นะคะ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันนะคะสำหรับ BMW นะคะ 320d GT คันนี้เลยนะคะ ปี 2020 เลยนะคะ คันนี้ปีใหม่ด้วยรถใหม่นะคะ สภาพบอกเลยว่าป้ายแดงและที่สำคัญนะคะ ราคาถูกลง 1 ล้านบาทค่ะ จากราคาป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวรถคันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับ BM คันนี้นะคะ ซีรีส์3นะคะ320d GT Luxury นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc นะคะ ปี 2020 ค่ะ BM คันนี้นะคะ เป็นการผสมผสานนะคะ ลายเส้นแสดงความปราดเปรียวไว้กับความหรูหรานะคะ แบบคูเป้ค่ะ แล้วก็ความลงตัวของดีไซน์ประโยชน์ใช้สอยนะคะ โดดเด่นทั้งหน้าจรดด้านข้าง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หลังคาที่โค้งมนค่ะ อันนี้นะคะให้รู้สึกแบบความสปอร์ตนะคะ มันจะเป็น 5 ประตูนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ และนี่นะคะที่สำคัญนะคะ สปอยเลอร์หลังของเขาเนี่ยพับเก็บได้ด้วยนะคะพอดีว่าเมื่อกี้แอปเปิดไว้นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดพับเก็บได้นะคะ แล้วก็พอเราวิ่งไปประมาณ100กิโลนะคะ ความเร็วที่100กิโลนะคะ มันก็จะขึ้นให้เองอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็กดปิดกดเปิดได้นะคะ จะอยู่ภายในรถนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านหลังให้ดูกันค่ะ นี่นะคะเป็นระบบไฟฟ้านะคะคันนี้ บอกเลยว่า ป้ายแดงยังไงอย่างนั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เป็นรถ5ประตูเปิดทั้งกระจกเลยค่ะ เป็นเก๋งแบบสไตล์แบบสวยมากๆ แล้วก็ ปุ่มกดไฟฟ้านะคะคันนี้ข้างหลังกว้างขวางมากค่ะ นี่หรูหรามากๆเลยนะคะ 320d GT Luxury คันนี้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรีวิวรอบๆรถนะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่มากๆนะคะ ไม่แพ้ป้ายแดงเลยค่ะ และที่สำคัญราคาถูกลงกว่า 1 ล้านบาทเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมรีวิวกันต่อค่ะ ค่ะเรามารับชมรีวิวภายในรถของBMW นะคะ 320d GT คันนี้กันนะคะ ภายในนะคะบอกเลยว่าหรูหรามากๆเลยนะคะ BM ก็ต้องหรูหราอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับเบาะสีน้ำตาลสุดหรูสุดคลาสสิกคันนี้เลยนะคะ ภายนอกสีดำภายในสีน้ำตาล สีดำกับน้ำตาลตัดกันอย่างลงตัวนะคะ แล้วก็คอนโซลของเขาด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลายไม้ให้ด้วยนะคะ ตัดกับเบาะบุหนังสีดำแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ พวงมาลัยของเขาค่ะ จะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้ ฝั่งขวานี่เพิ่มลดระดับเสียงนะคะ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น Cruise Control ค่ะ เกียร์ของเขานะคะจะเป็นเกียร์ไฟฟ้า 8 สปีดเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มีระบบ iDrive ให้ด้วยนะคะ และเบาะค่ะก็ปรับได้ 8 ทิศทางเลยนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ นั่งสบายนะคะ อารมณ์สไตล์สปอร์ตนะคะ ดูเล็กๆแบบนี้จริงๆแล้วบอกเลยนะคะ ว่าไม่เล็กเลยนะคะ ภายในเนี่ยกว้างขวางนะคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เหมาะสมกับ BM คันนี้มากเลยนะคะ ภายในค่ะ เหมือนใหม่ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะมันเป็นปี 20 เท่านั้นเองปีใหม่ด้วยนะคะ ไม่น้อยนะคะ 50,000 นะคะ คันนี้แอดแนะนำเลยใครอยากหารถหรูนะคะ ต้อง BM GT คันนี้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะหรูหราเหมาะสมกับ BM คันนี้เลยนะคะ กระจกก็สวยนะคะคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมรีวิวห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ตามแอปมาเลยค่ะ บอกเลยนะคะคันนี้ค่ะ รับประกันเลยนะคะ ไม่ชนหนักไม่น้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ นี่ เปิดง่ายๆนะคะ ดึงขึ้นก็เปิดได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ 2,000 cc 190 แรงม้านะคะ 4 สูบ 16 วาล์ว ดีเซล คอมมอนเรลนะคะ Direct Injection พร้อมเทอร์โบแปรผันนะคะ เทคโนโลยี Twin Turbo นะคะ Twin Power Turbo นะคะ ระบบขับเคลื่อนจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ คันนี้ เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะก็คือดีเซลนะคะ ระบบจ่ายน้ำมัน Common Rail Direct Injection นะคะสำหรับ BMW 320 D GT คันนี้ค่ะยังไงกันบ้างคะรับชมรีวิวทั้งภายนอกภายในและก็ตัวห้องเครื่องของBMW GT คันนี้ไปแล้วนะคะ ถูกใจหลายหวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะคะสำหรับลูกค้า BM นะคะแอบบอกเลยว่าห้ามพลาดมากเลยสำหรับคันนี้นะคะ เราขายถูกมากเลยนะคะบอกเลยว่าถูกมากจริง ๆ นะคะ มาถึงราคาของ BMW 320d GT Luxury นะคะ ชื่อก็บอกว่า Luxury สุดหรูแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ปี 2020 เกียร์อัตโนมัติ8สปีดเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 1,759,000 เท่านั้นเองค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ราคา 1,759,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงไป 1 ล้านเลยนะคะ และที่สำคัญเป็นปี 20 ด้วยนะคะ ตอนนี้ปี 21 นะคะ ก็แค่ปีเดียวเองนะคะโอ้โหใครได้ไปนะคะแอบบอกเลยว่าโคตรโชคดีเลยนะคะ ที่ได้เจ้า GT คันนี้ไปนะคะ สีดำหรูหรา Luxury สุดๆเลยค่ะ ให้ความหรูหราแบบสไตล์ BM ต้องคันนี้เลยนะคะ อยากจะมาดูรถตัวจริงนะคะ มาชม BMGT คันนี้นะคะ ก็มาได้เลยค่ะ ที่ W Used Car ของเราเปิดบริการทุกวันเลยนะคะ แล้วก็ฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ 0954188181 ช่องทางการติดต่อเรานะคะ เพจ Facebook Line นะคะ IG นะคะ Line แอดนะคะ แล้วก็ช่อง YouTube ของ W Used Car ค่ะ ฝากไว้ด้วยกดติดตามกด Subscribe ไว้เลยค่ะ จะไม่พลาดทุกคลิปเลยนะคะ เราจะอัพคลิปใหม่ๆอยู่ตลอดค่ะ แต่วันนี้นะคะ แอปขอฝาก BMGT คันนี้ไว้ด้วยนะคะ 1,759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ใครได้ไปนะคะแอบอิจฉาเบาๆนะคะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ เราพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ